โอเคครับ โอเคครับต่อรถครับ
เอา เอา เอาผู้ใดคะเอา เอา โอ้ยโอ้ยอาจารย์บ้านเอา
ฮะ
ตื่นเต้นน้ำสูง
ลุกเอียกองมอดดัง
ตื่นเต้นน้ำเพลง เขาเขียนเหมือนถูกกัน ใช้ เพลงแต่ โอ้ดีเด่ เขาก็ว่าอยู่เขาก็ได้เขียนแขนไป
โอ้ยหอมผัดกะเพรา
ว้าย อนุญาต
นั่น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 
ห้องพ่อพ่อ
อยู่กับพี่นิกกี้อันหนึ่ง เขาถอดอย่างนี้ เขาถอดอย่างนี้ นี่นี่เขาถอดอย่างนี้ นี่ถอดอย่างนี้ เออ
โหลโหลโหล one two three ได้ยินไหมได้ยินแล้วรับทราบเปลี่ยนเปลี่ยน
พี่นิกกี้
จะบอกว่าอามะเดี่ยวเป็นคนขี้โลภ
ยังก่อ ฮะ ยังก่อ
ฮะ ว่าไง
อามะเดี่ยวเป็นคนขี้โลภทราบแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เออ เอาของเข้าไปเรียนเบิด ไอ้ขอไปจะคุยงาน มึนคักมึนแน่ กันได้เรียนพวน ไม่นี่สิลองเพลงให้ฟัง น้ำตาอีหลาหน่อยไหม
มาแหละจับกล้องให้
ขึ้นต้นบ้างได้ก่อนน้ำตาอีหลาหน่อย
เป็นยัง
บ่ฮู้เป็นหยัง
ลังที
เทือกะนั่งแจกี่ดัง
โอ้ยบ่แม่น
ลังเทือกะนั่งเสียใจ นั่งห้องไห้ อยู่หลังเวที ฟ้าช่างกันแกงเด็กน้อยตาดำซ้ำไปสิบเจ็ดปี
สิบแปดเลยดิอีกเดือนหน่อยๆโอ้
ขอโอกาสลุงป้า เอฟ ซี จบดราม่าวันนี้
เดี๋ยวจะไปหาร้องเพลงเข้าเจ้าเด้อเพลงเข้าเจ้าเสียนี่
สิเห็นแสงตะเวนจ้า นั่นนั่นนั่นมือหน่อยๆเบิ่ง
ตายแล้ว
ไล่เบิดนาฬิกา เอ้ามันก็ติด แบตมันเบิดแหม
รอเช็ค sound ครับรอเช็ค sound
แบตเบิดแบตเบิด
วันนี้มีซ้อมเพลงนั่งไฟแสง
แบตมันหมดไปเล่นของพี่หมอน
อ๋อแต่ว่าจะขอเล่าเรื่อง
อ่า ขอเพลงเนี่ยอาจารย์เจิดจันในงานแต่ง
ขอถามมาหาอุ๋งอิงนะคะ อาจารย์วัด อาจารย์วัด
โอ้โห
ขอถามหาอุ๋งอิงนะ
ขอเพลงเลยว่าเกียบสาวนาหานเวอร์ชันวัดศิวดลมือขึ้นไหม
เขาหลอกกันจากไหน
เวอร์ชันวัดศิวดลมือขึ้นไหม คุยกับแฟนอีกแล้ว แด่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 
เอามาเดียว
แด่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 
เอามาเดียวขึ้นมาหั่นโดยเฉพาะนี่กินให้เบิดเลยแลบดินกินไป
อย่าง อ้าวมันกิน
อ่ะมาเดียวจะมาเศร้าเชียงอ่ะ
มันกินว่าได้
บอแล้วสิมากินแม่งไหม
บ่มันมีแต่แมงเมาโอ้มันมีแต่แมงบักพริก อายกินได้แต่แมงเมา แมงบักพริกอายกินบ่ได้
แลบดินกินเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
อายกินอายกินบ่ได้มันมีแต่แมง
แลบดินกินแล้วเนาะ
แฟนจะว่า เอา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  จะเฝ้าจะเฝ้าเอา
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
โอ้
เช็ค sound
โอ้โอ้โอ้มันสิติดเหลียงอีก เพราะนั้นลงบ่ได้แม่
ทำไรอ่ะมัน
ทำร้ายร่างกายพอนะ เบิ่งเบิ่งหักนิ้วเฮาหรอก
พี่หมอนฮู้บอกว่าลาสั่งอะไรนี่ก่อนลาสั่งยาดมประมาณทำ
มันมีแต่กระปุกไม่มียา
ต้องเอายาไปใส่ใส่สารก็ถูก
หลายเลย
ลองเพลงกันนะมื้อนี้เพลงไหนวะ
ลองให้แน่ลองให้ฟังแน่แล้วเร็ว
เพลงไหนวะเพลงช้าไหมเพลงช้าไหม
อยากฟัง ลองเพลงไอ้
เออเพียงเนี่ยลองคู่กับพี่หมอนก็ได้
เพลงช้า ลอง
เออ
จดหมายฉบับสุดท้าย
โอ้ยลองบ่เปลี่ยนเด้อบ้านนอกให้มาหากระไดเรียกเพลงแม่
มาหามาหาอุ๋งอิง มาหามาหาอุ๋งอิงว่าคาถา
อ่ะมาเดียวเราลองเพลงเดียวแล้วนะมวน เมื่อกี้เราเป็นหมอลำเด้
แอน อยากผู้ใดอยากเห็นอามาเดียวใส่ชุดเพชรขึ้นเวทีครับคอมเมนต์มาพี่น้อง
โอ้ยบ่บ่หนีอย่ามาย่อง
ขึ้นมาทีนึงพร้อมพ่อเอกนี่ก็ได้ตัว
ไผ
เออ
พระเอกใส่วันที่หนึ่งบ่
อยู่บ้านล่ะ
<laughs>
ขึ้นวะ ขึ้นวะ
บ่
ใส่ใส่ชุดเพชรใส่หัวนอนเลย
เอาดีบ่อีหลีบ่
เออไปหาซื้อเฟนมาใส่เด้อ่ะมาเดี๋ยวอย่าตัวละเดี๋ยวเราบอก
เอา ทายนะครับ
ไม่งานอะไรวันที่หนึ่งงานอะไร
เอางาน พระป้ากฐินเด้กฐินบ้าน
บ้านหลานนะแม่พี่เดียน
อยู่บ้านไหน
น้องผู้
พฤศจิกาวันที่
จริงเหรอขึ้นกับพระเอกบ่
เรียน
ฉากไหนวะพระเอกขึ้นฉากไหน
ฉากแรกก็ล่ะ
เอาอีหลีเนี่ย
แม่
พระเอกนี่เรียนลิเก
ลาย่าลายืนฟอนมาได้อยู่
ซื้อบ่ซื้อนกเขาบ่ <laughs> ไอ้คนบ่รอมาขายนกเขา อีหลีเนี่ยนะ
แม่น
โอ้
บ่ได้ตัว
เดี๋ยวอาจต้องเอาชุดน้ำอาโนพงศกร
กันมันบ่ทันสาวฮัก อ้าว ก็มันบ่ทันเศร้าหา
เออนี่เพลงผู้ใดว่ามวนเด้อเพลงผู้ใดเพลงนี้
ไอ้กายใจ
ได้
ร้ายหลา
ว่าให้ลา
ย
ลองเพลงอินดี้กับเพลงอินดี้เลย
ตอบแทนน้องแน่ก็ได้
ปัญหาคือเขาทายบ่ได้ที่ล่ะ
พอ
จะเป็นเป็นเพลง คนอีสานกันเลยนะ
บ่ทันเศร้าหา
แต่ก่อนเวลาอยู่ในรถแห่กันร้องแต่เพลงอินดี้แล้วล่ะส่วนหลายเนาะแม่นบ่
น้องขอ ลา ได้บ่ตอนนี้
ร้องทุกแนว
เปรียบตัวข้านี้ดังโซ่
รับสายเปรียบตัวพ่อนี้เป็นยักษ์หนุมาน มาแต่ใส่
มั่วอีหลี
หนุมานเป็นยักษ์อยู่วันนี้นี่
เปรียบตัวข้านี้
เรียนมานี่คือแบบว่า พังหมดเลย
ดังศร
ที่ปักกลางใจผู้ใดก็ตาม ให้ลงมนตรา
มนตาจึงไม่อาจห้ามห่วงยังอย่าไปจาก
อ่ะ ให้ไปจากฉัน
เวลาร้องดาวเรื่องเราเลยจะเกียร์กัน
แม้
เอ้า
ม่วนอยู่เนาะ
ยามหลับ
แล้วก็โกนหนวดออกเร็วไปเนี่ย
ไหล ยังพึ่งพา นอนตื่นลืมตา
อาจารย์บ้าน
ร้องไห้
อาจารย์บ้าน
ครวญครำ เรียกหาแต่เพียงชื่อฉัน สอนพระรามตรัสการใจครั้นนะจงเม
วันนี้นะครับทำการแสดงอยู่ที่บ้านหมัดนะครับตำบลทามนะครับอำเภอ
ตตา
กันทรารมย์นะครับจังหวัดศรีสะเกษ
บ้านมัดบ้านมัดตำบลท่ามอำเภอกันทรารมครับจังหวัดศรีสะเกษตอนนี้อุ๋งอิงรอ check sound แล้วนะจ๊ะ
งานมาเรื่องหนึ่งร้อยยี่สิบ
เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านโอ้ยโทรศัพท์ มุนแล้วล่ะ เมืองเมืองสิไปโหลดคลิปได้แปดนาทีแล้วให้พี่น้องได้เบิ่ง
แม่ใช่ว่าจะขึ้นมาลองเพลงแกเฝ้าลูก
บ่ทันเศร้าหา มึนคักเอาจะรีบเข้ากลุ่มนะครับพี่น้องครับสำหรับมือนี้รายแรกพบกับอุ๋งอิง อ่าเพชรเออเพชรยังก่อน
เพชรหอมหวน
บ่แม่น
โอ้ยคนละเมื่อยเหรออ่ะมันได้สิพาอะไรยังไปใช้นี่เขาจะ
มาอยู่กลางแม่งมันหลาย
ถ้าของเด็กไปน้ำยาก
เมืองเมืองไออาสิเทียดไหมให้
มาแหละ